สวัสดีครับวันนี้เรามา รีวิวบ้านหลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีโนเวทนะครับจะแปลงร่างให้บ้านหลังนี้ให้สวยงามนะครับ เพื่อต้อนรับเจ้าของคนใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้านหลังนี้เป็นสิบแปดตารางวาสามชั้นนะครับสี่ห้องนอนสองห้องน้ำ เดี๋ยวมามาดูข้างในกันตอนนี้เรามา ไหว้เจ้าที่นะครับ ระหว่างดูเดี๋ยวเราผมอธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับก็บ้านหลังนี้มีความพิเศษยังไงนะครับใกล้เดอะมอลล์นะครับใกล้เดอะมอลล์ใกล้ mrt หลักสองขับรถห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ อ่านี้เรามาดูในครัวก่อนเลย ครัวก็กว้างกว้างพอสมควรสำหรับบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับกว้างพอสมควรเลยกว้างถึงสองเมตรสามสิบนะครับ ก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นสองเพื่อดูห้องแผนห้องนอน ชั้นสองมีสองห้องนอน ก่อนขึ้นชั้นสองมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้เดิมก็จะเป็นกระจกนะครับเดี๋ยวผมจะปิด ทำเป็นหน้าต่างแล้วกันเพื่อระบายอากาศ นะครับปิดหมดเลยแล้วมีหน้าต่างใหญ่ มาดูชั้นสอง ความพิเศษของชั้นสองนะครับความพิเศษของชั้นสองนี่ก็คือมีระเบียงหน้าหลังเลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องนอนห้องนอนหนึ่งห้องนอนแรกกันก่อน ก็พูดถึงก็ อยู่สักสองท่านได้เนาะแล้วก็เป็นเพดานค่อนข้างสูงแล้วก็มีระเบียงด้านหน้า นะครับเดี๋ยวก็จะทำใหม่ปรับปรุงใหม่ให้หมดเลย นะครับเรามาดูห้องนอน ห้องนอนอีกห้องหนึ่งของชั้นสอง ชั้นสองก็ที่บอกไปมีความพิเศษก็คือระเบียงหน้าหลังนะครับห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เพดานสูง นะครับแล้วก็จะมีระเบียงด้านหลัง ระเบียงด้านหลังกว้างมาก สามารถที่จะทำอะไรซักผ้าตากผ้าได้เลยนะครับกว้างเกือบสามเมตร นะครับ ชั้นนี้ความพิเศษของชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำเดี๋ยวเราปรับปรุงใหม่นะครับ
อืม
อ่ามาดูชั้นสาม เช่นกันตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างเหมือนกันนะครับหน้าต่างเพื่อระบายอากาศให้อากาศมันเข้าจะได้ไม่ร้อนไม่อุดอู้นะครับ ชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นสองห้องนอน เช่นกัน นะครับ แต่ห้องนอนด้านหน้าเนี่ย จะมีระเบียง ห้องนอนด้านหลังไม่มีระเบียงนะครับอ่าเรามาดูระเบียงก่อน มาดูวิว วิวลงฉายลงไปว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ ถนนหน้าบ้านก็กว้างกว้างกว่าหกเมตรอะดูแล้วนะครับกว้างมาก ไปจอดรถสองฝั่งแล้ววิ่งตรงกลางได้สบาย จะบอกว่าบ้านหลังนี้ชั้นชั้นสองชั้นสามมีความพิเศษต่างกันนะครับความพิเศษของชั้นสองก็คือมีระเบียงด้านหลังชั้นสามก็คือมีระเบียงด้านหน้าแต่อีกห้องนึงมีมีความพิเศษกันคือเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่มาก
อืม
นะครับ อืม อันนี้เราจะ เราจะรีโนเวทเร็วๆนี้นะครับคาดว่าอีกประมาณเดือนไม่เกินเดือนครึ่งก็จะเสร็จก็ ท่านใดที่ต้องการบ้านที่ใกล้รถไฟฟ้าใกล้เดอะมอลล์บางแคการเดินทางสะดวกนะครับ ก็จับจองมาที่เพจเราได้หรือเบอร์โทรเดี๋ยวเราลงไว้ให้นะครับโอเควันนี้รีวิวแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ